แน่นอนค่ะว่าสิ้นเดือนอย่างนี้เนี่ยเราจะต้องพบกับ Favorite of the Month นะคะ และเดือนนี้นะคะพฤษภาคมมีอะไรที่ชอบที่ใช้ที่ปลื้มที่กรีดกราดโวยวายวีดวาย บ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันเหมือนเดิมที่ Skin Care นะคะ เดือนพฤษภานี้เนี่ยพีชไม่ได้ใช้ Skin Care อะไรใหม่เท่าไหร่ แต่ว่ามีอันนึงที่แปลกคือไม่ใช่ซีรั่มไม่ใช่ครีมหรือเป็นยี่ห้อแปลกใหม่อะไร แต่ว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่แปลกใหม่สำหรับเรานะคะ นั่นก็คืออันนี้เลย Cezanne นะคะ Skin Conditioner High Moist เป็นเหมือน โอเค อันนี้เป็นเหมือนโทนเนอร์ที่ Moisturizer เป็นเหมือนการเตรียมผิว เป็นเหมือนการแบบ หลังจากเราอาบน้ำเสร็จล้างหน้าเสร็จนะคะ เราลงตัวนี้มันเหมือนเป็นการเตรียม มันเหมือนเป็นการล็อกผิวเรื่องความชุ่มชื้นไว้ที่หน้าเรา ให้มันอยู่ที่หน้าเรา ให้มันแบบผิวไม่แบบ ไม่แห้งอะ่ะ แล้วช่วงเดือนที่ผ่านมาเดือนพฤษภาคมนะคะ พีทค่อนข้างมีปัญหาเรื่องผิวขาดน้ำค่อนข้างเยอะ คือกินน้ำแล้วก็กินไม่พอเหมือนร่างกายเราเสียเหงื่อเยอะมาก เสียน้ำร่างกาย dehydrate สุดๆนะคะ ตัวนี้คือลดมาก ใครมีปัญหาแบบเป็นขุยเป็นอะไรอย่างเงี้ยลองตบตบตบตัวนี้ก่อนก่อนที่จะลงครีมอื่นๆนะคะ มันจะช่วยเรื่องของมอยเจอไรเซอร์ได้ดีมากนะจ๊ะที่สำคัญก็คือขวดใหญ่ขนาดนี้ใช้แค่หน้าก็คงจะชาติหนึ่งกว่าจะหมดนะคะ พี่ก็ใช้ที่ตัวด้วย คือมันใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ทั้งตัวนะคะ work นะตัว อันนี้เขาส่งมาให้นะคะ พี่ก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ แต่ว่าของ Cezanne ก็ไม่ได้อยู่ใน range ที่แพงมากนะคะ เป็น drug store นะจ๊ะ ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นเหมือนของที่กลับมาใช้ เพราะว่ามันหมดไปนานมากแล้ว แล้วก็พีชยังไม่ได้มีโอกาสไปซื้อนะคะ อันนี้เป็นเขาเรียกเราขอเรียกว่าโฟมล้างหน้าไฮโซของเรา ตัวนี้เลย Neogence นะคะ Pore Purifying Cleansing Gel เป็นเจลล้างหน้าที่ดีมาก มากแบบพี่มากเลยนะ เพราะว่าอะไร ตัวนี้พีชชอบตรงที่ว่า อุ้ยร่วง มันเป็นเจลล้างหน้าที่ ไม่ทำให้ผิวแห้งตึง ไม่ทำให้ผิว แบบเอียดอะ แล้วก็ล้างไปแล้วผิวรู้สึกสะอาดสะอาดมาก แต่นุ่มผิวนุ่มแบบนุ่มลืม ถ้าใครได้ดูตัว Japan haul ของพีแล้วก็จะเจอผงล้างหน้าของ ซันไซ จำชื่อมันไม่ได้แล้วอะเป็นของที่เป็นผงล้างหน้าเล็กๆอะค่ะ มันให้ feeling เดียวกันเลย แต่อันนี้เป็นเจลอันนั้นมันเป็นผงแล้วเรารู้สึกว่าอันนี้มันสะดวกสะดวกกว่า แต่พี่จะชอบพกอีผงนั้นเวลาไปเที่ยว มันง่ายก็คือเราใช้แค่อันเดียว ฉีกแล้วก็ไม่ต้องเลอะไม่ต้องอะไร แต่ว่าตัวนี้ราคามันค่อนข้างสูงที่ประมาณ800กว่าบาท แต่พี่ใช้นิดเดียวนะ นิดเดียวแล้วก็ผสมน้ำมันก็แบบ ผิวดีดี สังเกตได้ว่าช่วงนี้ผิวดีมาก makeup เดือนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ คือพีทไม่ค่อยได้ใช้อะไร มากมาย คือจะใช้ก็คือหยิบแบบหยิบกลับมาใช้หรือว่าแบบมีของลองเล่นนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราได้มาตั้งแต่เดือนที่แล้ว แล้วยังไม่เคยได้ลองใช้แล้วเพิ่งมาใช้เดือนนี้มันเป็นอะไรที่ โหยมันดีอะ อันนี้เลย Fiat by ป้อมวินิตนะคะ เป็นแปรงลงรองพื้นที่ดีที่สุดเท่าที่เคยใช้มา ดูตอนแหลปะไม่ความจริงเลย เพราะว่า ประเด็นคือวันก่อนพี่ไปงานแต่งงานญาติใช่ไหมคะ แล้วก็เอาแปรงนี้ไป ปรากฏว่าพี่ก็ต้องช่วยแต่งหน้าหลายๆคนแล้ว เราก็หยิบเจ้าตัวนี้มาใช้ ปรากฏว่ามันลงรองพื้นได้เร็วมาก แล้วก็เนียนมาก คนที่ลงรองพื้นกับแปรงไม่เป็นใช้นี่ก็ง่าย เพราะว่าแบบ พี่ก็บอกเนี่ยเอาแค่นี้นะวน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 เฮ้ยคือมันกริบมันเนียนมันปกปิดมันดีมันไม่เป็นริ้วมันไม่เป็นอะไรมันเหมือนกับการใช้แบบ ใช้ฟองน้ำอะตบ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 แต่อันนี้มันเป็นแปรงอะแล้วก็รู้สึกได้ว่าแบบเฮ้ยมันดีมันง่ายมาก ราคาก็ประมาณ700กว่าบาท พีทอะโชคดีที่ไปทันเหมือนล็อตแรกที่เขามีโปรโมชั่นพอดีนะคะ ก็เลยได้แปรงในราคาโปรโมชั่น ก็รู้สึกชนะ แต่เดี๋ยวเขาก็จะมีโปรโมชั่นเรื่อยๆค่ะ ลองติดตามในเพจเฟียสป้อมวินิตนี่เป็นเหมือนเป็นสิ่งแรกที่เราลองจากแบรนด์ของคุณป้อมวินิตนะคะ แล้วมันก็ happy มาก นุ่ม อุปกรณ์จบไปมีแค่นั้นแหละที่คิดลอง อีกอันนึงนะคะที่ใช้บ่อย เรียกได้ว่าแบบคิดอะไรไม่ออกก็หยิบอันนี้มาใช้นะคะ มันเป็น Biore UV Aqua Rich Watery BB 3D Effect ชื่อยาวมาก ตัวนี้มันจะเป็นเนื้อแบบเนื้อ essence เนื้อ essence ชุ่มฉ่ำที่มีสี ประมาณนี้นะคะ พีทก็ใช้เหมือนเป็น base makeup แล้วก็เป็นกันแดดในตัว คืออันเดียวก็จบ คือสำหรับวันที่สบายๆ วันที่แบบไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ต้อง แต่งหน้าเป๊ะอะไรมากมายค่ะ ตัวนี้ตัวเดียวอยู่ คือมันปกปิดระดับหนึ่งเลยสำหรับเราคือพีทไม่ได้มีรอยสิวอะไรเยอะมากแล้วนะคะ มันก็ช่วยในเรื่องของแบบสีผิวไม่สม่ำเสมอให้มันดูเนียนขึ้น แล้วก็ลงคอนซีลเลอร์ใต้ตา ทาแป้งเบาๆ ออกไปจากบ้านได้แล้ว พูดถึงคอนซีลเลอร์อันนี้ก็ได้มาใหม่นะคะ เป็น Cezanne Stretch Concealer หน้าตาหนูเป็นอย่างนี้ค่ะ และหนูก็มีแปรงอย่างนี้ค่ะ พี่ใช้เบอร์ อันนี้น่าจะเป็นเบอร์2เบอร์20นะคะ เป็นเอามาแบบลงทั่วหน้าลงใต้ตาได้หมดเลย ก็เป็นคอนซีลเลอร์ที่ดีอันนึงค่ะ ไม่ได้แบบว่าโอ้ว้าวเวอร์ว้าวอะไรมากมาย แต่ว่ามันเป็นคอนซีลเลอร์ที่ให้การปกปิดในระดับที่โอเค ไม่ไหลไม่เป็นคราบ แล้วก็ สีมันค่อนข้างดีเหลืองดีงามจ้ะ อีกอันนึงที่ได้ลองเมื่อเดือนที่แล้วหรือเดือนไหนก็ไม่รู้จะไม่ได้ เป็นอะไรที่ชอบมากๆนะคะ อันนี้คือ Ashley นะคะ Duo End Pen คือด้านหนึ่งนางก็จะเป็น ปากกาอย่างนี้ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นดินสอ แบบนี้นะคะ Love คืออะไร ตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วเพราะสีมันเข้ม คือมันมีแต่สีเข้มๆแล้วพีก็ใช้ไม่ได้ คือเกลียด นี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นเมจิก มันค่อนข้างดีค่ะ ติดทนแล้วก็เป๊ะมากค่ะ อยากมีคิ้วเป๊ะๆปังๆ ก็ลองดูตัวนี้มัน ค่อนข้าง work เลยทีเดียว จ้ะ Ashley สีเสียดายคือสีมันแบบ เข้มไปซะส่วนใหญ่แล้วเราตอนนี้เราทำสีผมอ่อนเราก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็โยน ต่อไปเป็น blush on อันนี้คือ Can Make นะคะ Matte Fleur Cheeks สีเบอร์3สวยมาก เดี๋ยว swatch ให้ดู มันเป็นสีแบบสีพีชอะ ที่หลายๆคนก็คงจะชอบ พีชอมชมพู เห็นไหมเนี่ย สีพีช สวยงาม ดีงาม เป็นเนื้อ matte ด้วย แต่มันจะออกแนวแบบ powdery นิดๆแบบเหมือนเป็นแป้งหน่อยๆนะคะ มันเป็นฝุ่น ซึ่งเราไม่ซีเรียสมากมาย เรารู้สึกว่ามันให้ลุคที่แบบใส น่ารัก สวยอะดูสิ ดูนะ สวยนะ ซื้อนะ blush on แล้วลืมแป้งได้ยังไง สลับกันมั่วหมดเลยไม่เป็นไรหรอกเนาะไม่ต้องซีเรียสมันไม่มีลำดับไม่มีอะไร แป้งอันนี้นะคะ เป็นแป้งที่หยิบมาลองใช้ใหม่ นั่นก็คือ Cezanne วันนี้มีแต่ของ Cezanne Cezanne ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ ชอบส่วนตัว อันนี้เนี่ยหยิบมาลองใช้ใหม่แล้วปรากฏว่ามันเนียนดีมาก หลังจากที่เราซื้อมาแล้วปรากฏพี่รู้สึกว่ามันขาวไปนิดหรือมันอมชมพูไป แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันสีพอดีกับผิวมากแล้วก็มันนี้ไม่ได้ทาหรอกนะ มันสีพอดีกับผิวมากแล้วก็คุมมันเนียนนะคะ ใครที่มองหาแป้งราคาโอเค300 400ได้มั้งพี่จำไม่ได้นะคะ คุมมันเนียนแล้วก็มีสีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะคะ Cezanne ค่อนข้างทำมาได้ดีในเรื่องของสี มีสีให้เลือกเยอะมากก็ยากอีกไปเลือกดีๆแล้วกันนะคะ ลองป้ายที่หน้าเอาพับตัวเองไปแล้วป้ายที่หน้า 1 2 3 4 ไปเลย แล้วค่อยออกมาข้างนอกร้อยมันเซ็ตแป๊บหนึ่งนะคะ มันจะได้กลืนกับผิวว่าน้ำมันผิวของเรา มันทำปฏิกิริยาอะไรกับแป้ง พูดเลยทำไมเหนื่อย <laughs> แล้วก็ แป้งมันเปลี่ยนสีหรือเปล่า มัน drop หรือเปล่านะคะ ลอง test ดูดีๆ จะได้ไม่ซื้อแป้งมาผิดสีนะจ๊ะ สำหรับลิปสติกที่ชอบใช้ประจำเดือนนี้นะคะ เป็นสีนูดที่แบบ นึกไม่ออกก็ทาสีนี้ อันนี้คือ Maybelline นะคะ เป็น So Nude Collection สี NU 37นะคะ เป็นสีนูดอมชมพู มันก็ไม่ได้แบบนูดมากนะ คือเป็นสีออกค่อนข้างชัดแล้วแหละชมพูอมส้ม แต่ว่ามันก็ยังติดแบบเบจนิดๆ อันนี้เป็น พีทไม่รู้ว่าชื่อยี่ห้ออะไรวะ อ๋อ น่าจะเป็น Adapt อยู่ไหน Adapt นะคะ เป็นน้ำหอม อันนี้พีทเห็นมันมี shelf อยู่ที่ Eve and Boy แล้วก็ไปลอง test ดูมันเฮ้ยมันหอมดีราคาแล้ว550 บาทนะคะ มี 30 มิล มันเป็นแบบ travel น้ำหอม travel ของพีทตอนนี้พีทใช้ กลิ่น peony หอมมากแฟนก็บอกว่าหอม ถือว่าประสบความสำเร็จในการเลือกน้ำหอมอีกแล้วค่ะ ปรบมือ อันนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรดี โหมดอะไรดี แต่ว่ามันเป็นอุปกรณ์ทำผมค่ะ อันนี้คือPretty Pro นะคะ แกน 32 มิล เป็น อุปกรณ์ทำผมที่ทำทรงนี้ขึ้นมานะคะ พี่ทำวิดีโอไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ดูกันว่าทำผมทรงนี้ยังไงนะคะ คือผมสองข้างไม่เท่ากัน ช่างมันเถอะ แต่ว่ามันดีมาก มันคล้ายๆกับตัวซาชาเนาะ แต่อันนี้มันถูกกว่า <laughs> ก็เลยได้นี้มานะคะ มันก็แบบเป็นแกน 32 มิลนะคะ มันม้วนลอนได้แบบ อย่างเงี้ย โอเคปะ จบ อธิบายยังไงดี ก็คือเป็นแกนที่ร้อนแล้วก็ม้วนไป มันร้อนไป แล้วมันก็เลยทำให้เกิดเป็นทรงแบบนี้ขึ้นมานะจ๊ะ แฟชั่น เดี๋ยวนี้ไม่มีแฟชั่นอะไรเลย นอกจากไม้คาดผมที่ใส่อยู่บนหัวอันนี้กลกิโมโนปะล่ะ คือพีทมีเยอะมาก คือแต่ก่อนบ้าซื้อมาก แล้วก็รู้สึกว่ามัน น่ารักดี เดี๋ยวนะ แล้วจะใส่สองอันทำไมวะ มันน่ารักดี มันใส่ได้หลายแบบหลายแบบ แล้วก็เราเป็นคนชอบใส่ไม้คาดผม น่ารักปะ บ้า ชอบใส่อย่างนี้แหละเนาะ สวยดี และ Series of the Month ประจำเดือนนี้ได้แก่ Game of Thrones ทำไมต้องตื่นเต้น คือเราเพิ่งดู และตอนนี้มันมีถึงซีซั่นที่ 5 แล้ว แล้ว Wonder เพิ่งดูได้ถึงซีซั่นที่ 2 นะคะ แบบล้าหลังมาก คือคนอื่นเขากรีดร้องกรีดโวดไว้วีดไว้แบบติดตามกันมานานมากแล้ว แต่เราเพิ่งมีโอกาสได้ดู เพราะว่า พีทเป็นคนไม่ชอบซีรีส์มืด ซีรีส์ที่มันแบบ ไม่ชอบหนังหรือซีรีส์อะไรก็ตามที่มันอยู่ในที่มืดที่มันมองไม่เห็นอะเรารู้สึกว่าแบบ ดูไม่รู้เรื่อง แต่ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ดีนะคะ ไม่ใช่ฉันไม่ได้ชอบฉาก 20 บวกนะ แต่ว่ามันเป็นซีรีส์ที่ พลิกแพลงดีแบบ ดูแบบมีกลอุบาย มันพลิกล็อกพลิกเกมตลอด คือเราคิดอะไรมันจะไม่ได้สิ่งที่เราคิด คือทั้งที่เราเป็นคนชอบอ่าน spoil แต่เราก็รู้สึกว่า spoil แม่งก็แบบทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ทำไมต้องตาย ทำไมอันนี้ต้องตาย สตาร์กต้องตาย นู่นนั่นนี่อายาไปไหน คือเราแบบไปตามหาคำตอบ คือมันก็มีคำตอบอยู่แล้ว พี่ชอบมาก ชอบตัวละคร อ๋อที่ชอบ Daenerys Targaryen นะคะ ดูเป็นผู้หญิงแบบ เป็นผู้หญิงที่ดี คือไม่ได้ที่ดีหรอก คือชอบนางนะ แล้วก็ชอบ อายาชอบ ก็ นั่นแหละค่ะ ดูถึงซีซั่นที่2ยังพูดอะไรไม่ได้มาก คือเราไม่ได้แบบว่า crazy นะ เราแค่รู้สึกมันเป็นซีรีส์ที่ดีแล้วก็ดูมาเรื่อยๆ ไม่ได้แบบว่าติด ไม่ได้ติดแบบว่าฉันต้องดูถึงตี 4อะไรเงี้ย คือสามารถดูตอนหนึ่งแล้วจบได้ แต่คนอื่นบางคนไม่ทำไม่ได้นะ นี่เราก็แบบ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ไปดูกัน ฉากเรทแซดเยอะมาก <laughs> แต่ว่ามันเป็นซีรีส์ที่ดี สอนเยอะมากเลยค่ะ ทั้งหมดก็คือ favorite of the month ของ WonderPeach นะคะ ใช้และชอบมาก สิ่งที่ปลื้มมาก อะไรที่แบบกรี๊ดกรายมากนะคะ ก็ทั้งหมดนี้ที่สำคัญยังมีอีกอันนึงที่เรายังไม่พูดถึงก็คือสีผมนี้เป็นสีผมที่เรากรี๊ดมากชอบมาก สวยปะล่ะ อันนี้สีผมนี้ทำที่ร้าน 2B1 นะคะ พีชต่อไปทำงานร่วมกับ Spring Me ก็ได้สีผมนี้มานะคะ ถ้าถามว่าสีอะไรพี่ก็จะต้องบอกว่าเขียวเมทัลลิก คือเราก็ไม่รู้ว่าสีอะไร จริงๆ มันเป็นบรอนซ์เขียวเมทัลลิกนะคะ จะได้ประมาณนี้ แล้วข้างในจริงๆก็เป็นสีชมพู ตามนี้นะจ๊ะ หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์ให้เพื่อนๆที่กำลังคิดจะมองหาสิ่งใหม่ๆนะคะ ลองไปดูสิ่งที่พี่ชอบว่าจะชอบเหมือนกันหรือเปล่า ถ้าไม่ชอบเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วย แต่ถ้าชอบก็มาเม้าท์มอยกันได้นะคะ ในกล่องคอมเมนต์ข้างล่างเลย แล้วก็ถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ติดตาม favorite ของพี่ทุกๆเดือน อย่าลืมกดไลค์นะคะ รวมถึงใครที่เข้ามาใหม่ก็กด subscribe channel ของพีชนะคะ เราจะได้ติดตามกันต่อไปนะจ๊ะ ไปเม้าท์มอยเจอกับพีชได้ใน Facebook แล้วก็ Instagram เช่นกันนะคะ WonderPeach วันนี้ก็หมดแล้วล่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่วิดีโอหน้า